คุณลุงซ่าครับมื้อนี้เจ้าของนาครับ หรือพอ ผู้ใหญ่เก่านะครับ ในหมู่2ครับหน้าเพิ่นได้คนงานหลายครับมื้อนี้
ได้คน
12 คน
6 ไร่
เอาให้แล้วง่ายเดียวเป็นบอกคุณลุง
ครับครับ
โอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายทำให้เด้อเอาไป
ครับผมเป็นหยังครับ
ครับบรรยากาศอยู่ตามท้องทุ่งนะครับ ในชนบท ช่วงฤดูทำนาครับมื้อนี้ หน้าคุณลุงซ่านะครับ ผู้ใหญ่หมู่2ผู้ใหญ่เก่านะครับเนาะ เพิ่นกันละว่าน คนงานมาลงแขกดำนาครับมื้อนี้ มาถ่ายทำให้พี่น้องมาเบิ่ง ว่าวิถี ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะครับเนาะ เพื่อได้ว่าอีสานแรงให้จูงแขนเป็นมาเบิ่งเด้อครับ เด้อ น้ำเต็มไร่เต็มนา นะครับบ่มีคำว่าแรง ครับ
ก็พายอันลูกกอบนะพายอันไม่ที่กอบแล้วนะแม่
เจ้าของนะครับเจ้าของไร่นาเพิ่นนะครับ มาขออนุญาตเพิ่นนะ มาเบิ่งคนงานครับมื้อนี้เบิ่งแล้วคือสิบ่แม่นชุดทำนาเนาะครับเนาะเบิ่งแล้วคือสิเป็นชุดตรวจงานมากกว่าครับ <laughs> ตรวจงานบ่หัวหน้า
ครับ
โอ้เพิ่นมาตรวจงานลูกน้อง ได้คนงานจักคนเนาะมื้อนี้
22ครับ
โอ้22เอาให้แล้วง่ายเดียวนะครับเนาะ มื้อนี้ณรงค์จิตอาสามาขออนุญาตถ่ายทำนะครับเด้อให้พี่น้องมาเบิ่งในชุมชนคนบ้านค้อครับ วิถีลูกชาวไร่ชาวนาครับ ตามท้องทุ่ง นะครับหัวหน้าเพิ่นก็มาตรวจงานเพิ่น เบิ่งแล้วคือสิบ่แม่นชุดดำนาครับ มาตรวจงานโดยเฉพาะครับมื้อนี้ เป็นหน่วยขนส่งเสบียงเนาะครับเนาะทางเสียเพิ่น ตามวิถีคนอีสานครับ การทำไร่ทำนานะครับเนาะกะ เบิ่งเอาครับ เป็นบรรยากาศที่สุขุสุขคนเนาะครับเนาะ วิถีคนอีสานนะครับได้ ดำนาครับมื้อนี้ละว่านดำนาครับมื้อนี้
มากกันนาซื่นตาไทย
ครับ ได้น้ำได้หยังแล้วก็ ชาวนาก็ยิ้มได้นะครับเนาะฝนตกต้องตามฤดูกาล ครับสวัสดีครับมื้อนี้ณรงค์คนจิตอาสาครับก็ได้มา หน้าผู้ใหญ่ชานะครับ ผู้ใหญ่หมู่2ผู้ใหญ่เก่าเฮานะครับเนาะกับ ในเว้าง่ายๆคือหน้าเสียล่มนะครับมื้อนี้เพิ่นก็ละว่าน คนในชุมชนคนบ้านค้อนะครับเนาะมาซอยดำให้ดำนานะครับในช่วงฤดูทำนานะครับทั้งเสียล่มมันก็มื้อนี้ได้อยู่ประมาณ 30-40 คนนะครับ ประมาณ 4-5 ไร่นะครับเพิ่นเสียให้แล้วในง่ายเดียวนะครับเนาะ ทางผมณรงค์คนจิตอาสาก็บ่ได้มาดำนาซอยเพิ่นนะครับ มาถ่ายทำนะครับ หรือมาบอกวิถี คนอีสานนะคนใน ชนบทนะครับ หรือว่าคนในชุมชนคนบ้านค้อนะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าวิถี คนอีสานนะครับ ว่ามันเป็นสภาพแนวใดนะครับ ผู้ใดว่าอีสานแล้งให้จูงแขนเป็นมาเบิ่งเด้อครับ พี่น้องเด้อนะครับ ผมณรงค์คนจิตอาสาก็คงได้มา ถ่ายทำนะครับ หรือว่ามาตามวิถี ชีวิตคนอีสานให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ คนที่ติดตามนะครับ เพจณรงค์คนจิตอาสา หรือว่าใน ชุมชนคนบ้านค้อนะครับอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับได้มาถ่ายทำของหน้าเสียล่มมือนี้นะครับ หรือว่าหน้าพ่อผู้ใหญ่ชาเนาะครับเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆครับผู้ที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คิดเห็นเงินไหลนองทองไหลมานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนะครับ นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะฮะแก้วแหวนมณีโชคนะครับโรคร้ายอย่ามาพ่านนะครับเนาะมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับบ่ว่าเสียงานหยังกะ ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ ผมณรงค์จิตอาสานะครับก็ขอฝากไว้ในด้วยครับเด้อช่องหน่อยๆนะครับ ในชุมชน คนบ้านค้อนะครับ มาถ่ายทำติดวิถีคนอีสานให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าช่วงฤดูทำนาเป็นแนวใดนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ผมขอคำว่าสวัสดีครับ